สำหรับ Exclusive Talk ตอนที่แล้ว เราได้พูดคุยกันถึงรายละเอียดธุรกิจของบริษัท Access ไว้จำกัดมหาชนกันไปแล้ว ใน part นี้ค่ะ Exclusive Talk จะพาคุณผู้ชมและนักลงทุนทุกท่าน ไปพูดคุยกันแบบเจาะลึกกันต่อถึงรายละเอียดฐานรายได้ย้อนหลังของ Access ไว้ สัดส่วนการขายหุ้น IPO รวมถึงนโยบายต่อผู้ถือหุ้น ซึ่งผู้ที่จะมาไขคำตอบของคำถามเหล่านี้ ก็คือคุณปัญญา นันทกิจตระกูล CFO คนเก่งของ Asset Wise นั่นเอง มาติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณปัญญา นันทกิจตระกูลค่ะ CFO คนเก่งของบริษัท Access Wise จำกัดมหาชนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพึ่งครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากทราบเลยค่ะว่าใน filing ของเราค่ะรายได้ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะคะ Access Wise
3 ปีที่ผ่านมานะครับ AssetWise รับรู้รายได้ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับจาก 4,300 เป็น 2,600 ในปี 2019 แล้วก็ 4,200 ในปีล่าสุดครับเราโตขึ้น 60% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งและต่อเนื่องครับ
ฐานกำไรล่ะคะอยู่ที่เท่าไหร่
กำไรขอตอบเป็น2ส่วนครับกำไรขั้นต้นก็โตต่อเนื่องเหมือนกันครับเราโตในระดับ
ค่ะ
GP เกิน 30% นะครับ 30.7 39 แล้วก็ 44 ในปีล่าสุดนะครับก็ถือว่าเป็นการทำกำไรขั้นต้นที่แข็งแกร่งแล้วก็กำไรสุทธิครับอยู่ในระดับ2หลักมาตลอดนะครับ
อืม
จาก 12.8 เป็น 11.3 แล้วก็เป็นล่าสุดเนี่ยเกิน 20% เลยนะครับก็คือ 20.7 อะไรเงี้ย
สำหรับสัดส่วน IPO ค่ะเราตั้งเอาไว้ที่เท่าไหร่คะ
IPO ตอนนี้เราเสนอขายที่206ล้านหุ้นนะครับคิดเป็น 27% โดยประมาณครับ
อื ม จะมีกองทุนเข้ามาถือบ้างไหมคะ
ก็ระหว่างรถโชว์ไป2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับจากกองทุนทั้งจาก นักลงทุนที่เป็นสถาบันแล้วก็นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยครับถือว่าเป็น feedback ที่ดีมากครับ
ค่ะอันนี้ขอถามในส่วนของ vision นิดนึงค่ะอุตสาหกรรมเราปีนี้ค่ะคุณวาคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างคะแนวโน้มของอุตสาหกรรมโดยรวมเลย
ผมว่าปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่คิดว่าเศรษฐกิจน่าจะเริ่มฟื้นตัวนะครับจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
จากวัคซีนแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะทั้งจากภาครัฐและเอกชนผมคิดว่าเศรษฐกิจจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ demand ต่ออสังหาผมว่าปัจจัย4ผมว่าอันนี้ก็ยังไงก็มี demand ที่ มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ว่า โจทย์ทางเรามากกว่าที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้มากขึ้นเพราะว่า เราก็ต้องทำงาน หนักขึ้นนะครับเพื่อ
ค่ะ
หาผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็หาโครงการที่ดีส่งมอบให้ลูกค้าต่อเนื่องครับก็คิดว่าเราจะโตได้ต่อครับ
ค่ะสำหรับตัวเลข Story ย้อนหลังของเราค่ะเป็นยังไงบ้างคะก่อนหน้าตั้งแต่เราก่อตั้งเลย
ผมว่าโดยหลักที่เราเก็บตัวเลขมานะฮะทั้งสถานะทางการเงินและผลประกอบการที่ผ่านมา
ค่ะ
ว่า Asset Wise เราก็โตได้ต่อเนื่องฮะทุกๆเราเจอทั้งสงครามการค้า LTV แล้วก็วิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับเราก็ยังโตได้ต่อเนื่องก็คิดว่าน่าจะทำได้ต่อครับ
ค่ะ หลังจากที่โควิดค่ะก็ถือว่าอยู่กับเรามาปีกว่าแล้วในตอนนี้ค่ะเรามีแผนที่จะรับมืออะไรกับมันบ้างแล้วหรือยังคะ
ผมว่าใน วิสัยทัศน์ ของบริษัทนะครับ
ค่ะ
เราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมว่าวิกฤตถ้าจะเข้ามามันก็จะเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็จะมีอยู่กับเราตลอดนะครับเพราะว่า เป็นโจทย์ทางเศรษฐกิจและภาคอื่นๆด้วยที่มากระทบทางภาคเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นผมว่าหน้าที่เราก็คือว่าไม่ว่าจะวิกฤตในรูปแบบไหนก็ต้องปรับตัวแล้วก็ หาของ ที่ดีมีคุณภาพส่งมอบให้กับลูกค้าครับ
ค่ะ สำหรับหุ้นของเราค่ะ Asset Wise ค่ะหลังจากที่เข้าตลาดแล้วมองว่าจะเป็น Dividend Yield หรือว่า Growth Stock ค่ะ
ผมว่าโดย positioning ในงบการเงินเราเองนะฮะสถานะทางการเงินผมว่าจาก
ค่ะ
ผลประกอบที่ผ่านมาผมว่าเราน่าจะเป็น value stock ได้นะครับ แล้วก็ณสิ้นปี 63 เนี่ยเรามีกำไรสะสม
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่ 1,300 ล้านบาทนะฮะนี่ก็เป็นเวลก้อนหนึ่งที่คิดว่าจะทำต่อยอดได้ในอนาคตครับ
เรามีมองนโยบายการปันผลล่วงหน้าไว้บ้างแล้วหรือยังคะ
เรา set policy ของการปันผลไว้ที่ไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรสุทธินะฮะ
อืม ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณบอยค่ะช่วยฝากทิ้งท้ายอะไรถึงนักลงทุนแล้วก็ว่าที่ผู้ถือหุ้น Access ไว้ของเราด้วยค่ะ
ขอฝากถึงนักลงทุนทุกท่านนะครับขอฝากหุ้น Asset ไว้ในการพิจารณาของท่านเมื่อได้เงินทุนจากการ IPO ครั้งนี้ผมก็เชื่อว่า Asset Wise จะนำส่งผลงานและสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนทุกท่านได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณปัญญามากค่ะที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการ Exclusive Talk ของเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ